เบื่องหลังของตั๊ก บริบูรณ์ในน้ำตากามเทพ
น้ำตากามเทพนี่โอ้โหแต่เล่นน้ำมัน
เออเออ
เออเล่นเกินจริงไง
เออ
สีใช่เล่นเกินจริงเขาเองก็บอกว่าบวกสิบไปเลยน้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ครับเราก็
ทางเราเลยแหละ
อย่ามาดัดจริตอย่ามาไร้เดียงสาทางดีดี
ดีดี ดี ฉันฉันไม่ใช่
คัด คัด
แต่มันยังอยู่
ต้องได้ดี ไกลไปถึง มาเต็มมาเต็มมาเต็ม อ่ะตั๊กถ่ายต่อ พวกเธออะไรอย่างนี้เนี่ยพวกเธออะไรอย่างนี้เนี่ย เราทำลายที่นี่ลงหมดแล้ว
ฉันรู้คำตอบแล้วจะมาถามฉันหาแมวอะไรล่ะ
คัด คัด
แต่มันยังอยู่
ต้องได้ดี ไกลไปถึง มาเต็มมาเต็มมาเต็ม ทำงี้เพื่ออะไร ฉันรักเธอมากนะ ฮะ ดื่มเพื่ออะไร ฮะแล้วมันดีเหรออุ้ยขำกันกากเลยฮะเพราะว่ามันเป็นการเล่นแบบเกินจริงไง
ชมซีรีส์เต็มๆกันได้ทาง Netflix